สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มา จะมาทอดปลาส้มกันจ้ะทุกคน ชุบไข่ค่ะ ชุบไข่ ทอดปลาส้มจ้ะทุกคน มา จะมาทอดปลาส้มเด้อ ทอดไข่ค่ะ ทอดปลาส้มใส่ไข่เนาะ มันจะได้ไม่ติดกระทะเนาะ มาดูวิธีทอดกันเลยค่ะทุกคน ก่อนอื่นเราก็จะเอาปลาส้มคลุกกับไข่นี่ค่ะ คลุกกับไข่ให้เข้ากันนะคะทุกคน คลุกกับไข่ให้เข้ากันค่ะ มันจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ ปลาส้ม มาดูวิธีการทอดกันเลยค่ะ ปลาส้มชุบไข่ทอด เราก็ตั้งน้ำมันให้เดือดให้ร้อนค่ะ เราก็มาทอด มันจะได้ไม่ติดกระทะเนาะ มันจะได้ไม่ติดกระทะค่ะทุกคน เวลาทอดออกมาก็เป็นหน้าตาสวยงาม น่ากินค่ะ ทาด้านนี้ด้วยค่ะ ทาด้านนี้ด้วยนะคะ มาดูวิธีการทอดกันเลยค่ะ ทอดปลาส้มชุบไข่ ไข่ทอดไข่ มาดูวิธีทอดกันเลยค่ะทุกคน น้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะ กระทะของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ใส่ไปเลยค่ะทุกคน ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยนะคะ น้ำมันของเราก็เดือดได้ที่แล้วค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย มันจะไม่ติดกระทะจ้าทุกคน น่ากินนะ ปลาส้มอร่อยค่ะทุกคน มากินปลาส้มนำกันเด้อพี่น้องอะ ทอดสักสี่ชิ้นค่ะ ทอดสักสี่ชิ้นนะคะ หน้าตาออกมามันจะสวยค่ะ ปลาส้มทอด เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทอดนะคะ สวยงามน่ากินค่ะ ทอดปลาส้มนะคะ หาตะหลิวก่อนจ้ะทุกคน กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ ข้าวเหนียวก็ได้เนาะ ถ้ามีข้าวเหนียวยิ่งดีเนาะ ปลาส้มกินกับข้าวเหนียวทอด มันสิถืกกันเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆนำกันค่ะ รับรองว่าเมนูนี้ข้าวหมดหม้อ เดี๋ยวอีกหน่อยค่อยกลับนะคะ มาดูวิธีทอดกันเลยค่ะทุกคน ยายไก่ก็จะมาเตรียมต้มผักค่ะทุกคน มาล้างผักล้างอะไรเตรียมต้มผักค่ะ มีน้ำพริกกะปิเด้อ กับข้าวมื้อนี้ มีน้ำพริกกะปิ บวบงูต้ม กระเจี๊ยบต้ม แล้วก็น้ำพริกกะปิจ้าปลาส้มทอดเนาะ ปลาส้มทอดนี่กินกับข้าวเหนียวห่อนๆก็แซ่บเลยเนาะพี่น้องจ้า กินกับหยังก็แซ่บดอก ทอดให้เหลืองได้ที่จ้าแล้วค่อยกลับเด้อ มันจิบ่ได้ติดกระทะค่ะพี่น้องมันจิได้บ่ติดกระทะค่ะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะพี่น้องปลาส้มของเฮาก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะกลับด้านเด้อทีนี้กลับด้านค่ะ มาดูวิธีทอดค่ะมันจะไม่ติดกระทะค่ะทุกคนปลาส้มเนี่ย มันจะไม่ติดกระทะนะคะเหลืองสวยงามค่ะ เหลืองสวยงามนะคะ เป็นอย่างไรงามบอปลาส้มทอด งามบอจ้า งามบอน่ากินบอ เดี๋ยวทอดอีกหน่อยนึงก็ตักขึ้นค่ะทุกคน ให้มันเหลืองน่ากินเราก็จะมาต้มผักรอกันค่ะต้มผักรอนะคะ ต้มผักบวบงู ต้มผักกระเจี๊ยบ จิ้มน้ำพริกกะปิค่ะมาอร่อยกันนะคะ เมนูของโปรดค่ะปลาส้มทอด อร่อยอร่อยน้ำกันเด้อค่ะกินก็ข้าวเหนียวห่อนๆกับแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวสวยก็ได้ค่ะทุกคน รับรองว่าเมนูอร่อยค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็จะมาต้มผักกันนะคะทุกคนมาต้มผักกันค่ะ ทอดปลาให้มันเหลืองก่อนนะคะ เหลืองได้ที่แล้วค่ะเราก็มาเตรียมตักขึ้นเลยค่ะทุกคนเหลืองได้ที่แล้วนะคะ พักใส่กระชอนไว้ค่ะให้แห้งน้ำมันนะคะ พักใส่กระชอนไว้ค่ะให้แห้งน้ำมัน พักใส่กระชอนไว้นะคะให้แห้งน้ำมันค่ะทุกคน ยังเหลืออีก2ชิ้นค่ะยังเหลืออีก2ชิ้นแล้วก็มาทอดกันค่ะ ยังเหลืออีก2ชิ้นนะคะทอดไป ทอดให้หมดเลยค่ะเหลืออีก2ชิ้น เอามาพักใส่ตรงนี้ไว้ค่ะ ให้มันแห้งน้ำมันนะคะทุกคน ให้มันแห้งน้ำมันค่ะ
ของพี่ใช่ปะ
ทานชุดเยอะ
นะ นี่ของพี่ปะ
พอเครื่องเย็นมันก็ถ่ายได้ละ เสร็จแล้วค่ะน้ำพริกกะปิผักลวกค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ น้ำพริกกะปิผักลวกเด้อมะเขือเนี่ยมะเขือเปราะจิ้มน้ำพริกค่ะ ปลาส้มค่ะพี่น้องปลาส้มทอด มาแซ่บนำกันค่ะ ปลาส้มทอดอร่อยอร่อยนะคะ มากินนำกันเด้อ ใส่ก้างอะ มีกระเทียมแกล้มนำเด้อพี่น้องจ๋า มากินนำกันค่ะ ปลาส้มทอดอร่อยอร่อยนะ มะเขือ จิ้ม บวบงู แซ่บๆ ค่ะ มะเขือ ปลาส้มอร่อย มากินนำกันค่ะ แซ่บๆ มากินข้าวนำกันเด้อ ข้าวเที่ยงค่ะ กินกับข้าวเหนียวคืออีแซ่บเนาะ ปลาส้มทอดค่ะ อันนี้กระเทียมค่ะพี่น้อง กระเทียม อันนี้พริกขี้หนู แกล้มกระเทียม แกล้มกระเทียมเนาะ ปลาส้ม ปลาส้มทอด กินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อย จิ้มมะเขือ มากินนำกันเลยค่ะ แซ่บๆ บ๊ายบายค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ มากินข้าวด้วยกันจ้าทุกคน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม